สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับ EP นี้นะครับ มื้อนี้บ่าววาทีพาพี่น้อง FC ทุกท่านมาหางัวแม่ลูกไปเลี้ยงครับพี่น้อง ช่วงปลายฝนเข้าต้นหนาวครับพี่น้อง เขาก็กำลังสิถอดฮวงนะครับ กำลังหางัว อยากได้งัวไว้ถ่าเลี้ยง แล้วไฮ่แล้วนานี่นะครับผม มีหญ้าหลายๆ นำไฮ่นำนา มาเอางัวไปเลี้ยงครับ มื้อนี้มีแม่ลูกเทพๆ นะครับผม เอานะครับ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มที่บ่ได้มายามอ้ายเพิ่นหลายเดือนแล้วครับพี่น้องนะครับ น่าจะ 2 เดือน 3 เดือนก็ว่าได้
ครับผม
นะครับ มื้อนี้เพิ่นมีของดีมาแบ่งให้พี่น้องเฮาอีกแล้วนะครับผม เดี๋ยวทักทายเพิ่นจักหน่อยครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดี FC ของช่องลูกข้าวเหนียวครับผม หายหน้าหายตาไปโดนครับ
นะครับผม ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาเนาะ
แม่นครับผม
ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาครับพี่น้องนะครับ ผม มื้อนี้ก็เพิ่นเลยว่ามีอยู่ในคอก อยากจะแบ่งจาก EP นี้นะครับ
แม่นครับ
เดี๋ยวมาเยี่ยมมาชมกัน เอา มีจักโตครับอ้ายมื้อนี้ทั้งเบิด
มีสองโคมกับหนึ่งสาวครับผม
สองโคมกับอีกหนึ่งสาวนะครับผม
แม่นครับ
อ่ะ ก่อนไปรับชม ช่องทางติดต่อจักหน่อยนะครับ
เบอร์โทรเขาก็ 087 ครับผม 2378145 ครับผมเฟซบุ๊กกะฮ้อยไวกิ้ง
ครับผม
งัวงามเมืองน้ำดำครับผม ฝากติดตามเพจไว้กะ CCT ฟาร์มครับผม
นะครับ งัวอยู่บ้าน
น้ำมนต์ครับผม ตำบลน้ำมนต์ อำเภอน้ำมนต์ จังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับผม โอ้ พี่น้องร่มเย็นสบายครับพี่น้องเบิ่ง <laughs> นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกครับ มาเบิ่งงัวสาวก่อนนะครับ แล้วก็ไปเบิ่งแม่ลูก
แม่นครับ
สวยๆ นะครับ มาเบิ่งสาวน้อยครับพี่น้อง ตัวนี้เบิ่งเม็ดสีพี่น้อง ไผหางัวโครงสร้างนี่สีนี่นะครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องเฮาแล้วนะครับ ตั้งคอหลายๆ นะครับผม หนังหนาสายใหญ่นะครับ งัวน้อยอายุจักเดือนแล้วครับอ้ายตัวนี้
หัวสิได้สิเข้า 10 เดือนแล้วครับ
ประมาณ 10 เดือนน้อยเนาะ
แม่นครับผม
นะครับ ประมาณ 10 เดือนนะครับ ลูกสาวของ
ไอ้ลูก ไอ้อิหยังก่อนละ ผมจำบ่ได้ละ ลืมเลย
ช็อกโกแลต
แม่นครับ แม่น
ลูกช็อกโกแลตครับพี่น้อง ห่างหายสนามไปโดนอ้ายเล่า
แม่นครับ
ช็อกโกแลต UN 417 ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับผม นี่ครับผม ช็อกโกแลต UN 417 เบิ่งพี่น้องเลี่ยมตนเลี่ยมโตสีนี่มาทางพอเบิดเลยครับพี่น้อง
ครับ สีแดง
แม่เพิ่นใส่ใหญ่ไปเลยครับอ้าย
แสบตา แม่เพิ่นสูง 162 63 ครับ
162 ถึง 163 ครับพี่น้อง
ครับ แม่เพิ่นเป็นบราห์มันสมัยเก่าเขาเลยครับ บราห์มัน
เป็นบ้านเฮาเอิ้นงัว
บราห์มันเก่า
ไทยบราห์มันเนาะ ทรงไทยใหญ่เนาะ
แม่นครับ
บ้านเฮาออกทรงไทยใหญ่พี่น้อง เบิ่งกระดูกดีนะครับ เบิ่งครับ ทางท้ายเพิ่นงามนะครับผม องศาขา เหลี่ยมตนเหลี่ยมโตดีนะครับ เครื่องโบสนะครับพี่น้อง เครื่องโบสนะครับ ลูกสาวของ
ช็อกโกแลตครับ
UN 417 อายุ
10 เดือนครับ
เอาฟังราคาเปิดให้อ้ายบัดนี้ เปิดไว้ที่
21,000 บาทครับ
21,000 บาทครับพี่น้อง ราคาฮ้องต่อรองได้เด้อพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ เอาเบิ่งนะครับ เหลี่ยมโตเหลี่ยมโตเพิ่นนะครับ
ครับผม
เอา
ดูดีครับ
หนังหนาสาใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ ชีดล่างก็สวย องศาขาก็ดี แม่นี่ 160 บวกเด้อครับพี่น้องตัวนี้เป็นไทยใหญ่แม่เพิ่นนะครับ
แม่นครับผม แม่นครับ
เอา 20,000 กับอีก
1,000 บาทครับ
1,000 บาทต่อรองได้นะครับเนาะ
แม่นครับ ส่งฟรี
ราคานี่ราคาฮ้องต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวต่อไปครับพี่น้องบาดนี้ เอาคู่ใดก่อนครับอ้าย
เอาแม่ลูกผมก่อนเลยครับ
เอาแม่ลูกคู่นี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเพิ่นไล่ลูกมาให้เบิ่งนะครับ
ไป
โอ้ ไผหาแม่ลูกครับพี่น้องบาดนี้นะครับ คู่เทพๆ ให้ลูกนี่ย่างงามเลยพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ ลูกย่างสวยเลย เบิ่งลูกสาวเขานะครับผม นี่ครับลูกจักเดือนแล้วครับไอ้
ลูกสิได้4 เดือนครับ
ประมาณ4 เดือนนะครับลูกประมาณ4 เดือน
แม่เป็นสัตว์รอบนึงครับ
แม่จับสัตว์เราหนึ่งรอบเนาะ
แม่นครับ
พันเป็นสัตว์เราหนึ่งรอบด้วยครับพี่น้อง ตัวนี้ลูกสาวของพ่อ
KF31 ครับ
KF31 นะครับลูกสวยนะครับตัวนี้ลูกสวยให้ลูกดีพร้อมครับพี่น้องเบิ้งเส้นหลังลูกนี่ครับแตกร่องเนื้อเลยครับพี่น้องเนื้อสันแตกมาหญ้าเลยนะครับเป็นลูกแรกหรือลูกสองครับ
แม่นครับ หัวลูกแรกครับผม
เป็นลูกแรกเฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะ
หัวท่านได้เฮ็ดเขาเลยครับ
เอามาเฮ็ดเขาเนาะตัวนี้เบิ้งครับพี่น้องเชื่องเลยนี่ยังเฮ็ดเขาได้อยู่นะครับพี่น้อง
แม่นครับ แม่นครับ
นะครับตัวนี้ยังเฮ็ดเขาได้ประกันส่วนสูงแม่ที่ร้อยเท่าไหร่ครับ
พอดีเฮ็ดเขาเลยครับ 152ครับ
ประมาณ152บวกเนาะ
แม่นครับ
นะครับ152บวกนะครับเบิ้ง ถ่ายของลูกเพิ่น ชีดดีครับพี่น้องคู่แม่ลูกไผหาแม่ลูกสวยๆนะครับให้ลูกดีๆคู่นี้นี่ถือว่าสุดยอดเลย
แม่นครับ
นะครับเปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับคู่นี้
ตอบโจทย์เลย เปิดไว้49,000 บาทครับ
49,000 บาทครับพี่น้องสุดคุ้มเลย
แม่นครับ
แม่ลูกแบบนี้อยากได้งัวไปเลี้ยงอยากได้แม่ลูกตัวเมียงามๆนะครับผมแม่ก็ได้ผสมแน่นอนรอบหน้า
แม่นครับ แม่นครับ แม่นครับรอบหน้าทับสัตว์ขึ้น
สาวกับ KF31 ง่ายไปหนาครับพี่น้องนะครับผมได้เป็นแม่บอกทึ่งคูนะครับผมได้ลูกตัวเมียแม่สวยๆครับพี่น้องเบิ้งนะครับ40,000กับอีก
แม่นครับ 9,000 บาทครับ
9,000 บาทต่อรองได้สำหรับคู่แรกเลยครับพี่น้องนะครับคู่แรกเลยมักตัวสาวเอาไปนั่ก็ได้ครับพี่น้องลูกช็อกโกแลต
แม่นครับ แม่นครับ
UNC17 หรือมักลูกสาว KF31 บวกแม่เพิ่นนี่พี่น้อง
แม่นครับ
ลูกแรกนะครับแม่เป็นสัตว์รอบหน้าจับสัตว์ได้เลยครับพี่น้องนะครับสวยๆเลยนะครับ เอาใครที่สนใจมีอีกหนึ่งคู่ครับพี่น้องคู่นั่น
ครับผม เทพๆเลยครับ
แดงเข้มเลยครับพี่น้องคู่นั่นแดงเข้มบ่แดงแต่แขวเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับอีกคู่หนึ่งนะครับผม เอาครับผมมาดูเบิ้งคู่แม่ลูกครับพี่น้องมาที่นี่ นะครับผมคู่นี้แม่ใหญ่เลยครับพี่น้องพี่น้องว่างวดไทยใหญ่ที่ว่ามันเป็นจังไดครับนี่แหละครับผมหูสั่นนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนบ้านเฮาเอิ้นงวดไทยใหญ่มีเลือดของบรามันที่สูงครับพี่น้องสีแดงเข้มเลี่ยมโตดีนะครับเอานะครับ เป็นแม่ลูกแรกป่ะครับไอ้
หัวลูกแรกครับผม
ลูกแรกเลยนะครับผมแม่ทับไปครับ
ครับผม แม่กำลังขึ้นเลยครับตอนนี้
นะครับผมลูกแรกครับพี่น้องแม่สูง150หอดป่ะครับ
157 58ครับ
นะครับผมตี155บวกไปเลยครับพี่น้องลูกแรกลูกสวยๆ
แม่นครับ แม่นครับ
ลูกสาวพอได้ครับนี่
ลูก31ครับผม
KF31 ครับพี่น้องสวยๆเลยนะครับสำหรับครูนี่ไผกำลังหาแม่ลูกเทพๆครับพี่น้องนะครับหลายท่านพูดว่าขอแม่ลูกเทพๆสวยๆอยากได้งามๆนี่แม่เลี้ยงนะครับผมนี่ครับ กระดูกกระเดี่ยวโครงสร้างดีเบื้องการส่งลูกของ KF31 ใส่กับ นะครับลูกผสมบรามันหรือส่งไทยใหญ่บ้านเฮานี่แหละพี่น้องงามอีหลีครับพี่น้องงัวเพิ่นนะครับใครสนใจอยากจะได้แม่ลูกเทพๆแบบนี้ไปเลี้ยงเปิดไว้หลายไปได้ครับไอ้
เปิดไว้52,000 บาทครับ
นะครับ52พี่น้อง
แม่นครับ
นะครับ52,000ได้ง่วงงามปานนี้ครับพี่น้องไปเลี้ยงนะครับผมตะกี้พี่น้องนี่บืนไส้นี่บ่ฮอดดอกพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับย่างอย่างไรตรงนี้8 9หุ่นละพี่น้องคู่งามแบบนี้นะครับสำหรับผู้สนใจ
แม่นครับ
ลูกสาว KF31 บวกแม่50,000กับอีก
2,000 บาทครับ
2,000 บาท ภาคอีสานส่งฟรีบ่
ส่งพี่ภาคอีสานครับผม
ภาคอีสานส่งให้ฟรีครับพี่น้องเจ้าของไปส่งเองด้วยครับพี่น้องใครที่สนใจ
ต่อรองได้ส่งพี่ภาคอีสานครับ แม่นครับ มีงัวมันก็ยังเก่ามาแลกก็เปลี่ยนได้ครับ
สำหรับผู้ใดที่มีงัวผสมติดยากเนาะ
แม่นครับ
งัวผู้แลกได้บ่
แลกได้ครับ
งัวผู้ก็เอามาแลกได้เด้อครับพี่น้องนะครับ อยากจะเปลี่ยนแม่บอกงามๆ สีดีๆ นะครับ เบิ่งโตลึกๆ แบบนี้แหละพี่น้อง ให้ลูกสวยๆ แบบนี้ไปไว้คอก อยากจะลองเปลี่ยนเบิ่งนะครับ มีงัวผู้หรืองัวแม่ผสมติดยาก เอามาพูดคุยกันได้ สามารถเอามาเทิร์นกันได้ครับพี่น้อง คอกเพิ่นรับเทิร์นด้วยครับพี่น้องนะครับ ไปสนใจทักทายมาได้เลยนะครับผม ท้ายคลิปฝากเบอร์โทรจังหน่อยนะครับอ้าย
เบอร์โทรเขาก็ 087 ครับผม 2378145 ครับผมเฟซบุ๊กกะฮ้อยไวกิ้งงัวงามเมืองดำๆ
ครับผม
ครับผม ฝากติดตามเพจไว้กับ CTT ฟาร์มครับผม
ครับผม
มีงัวมีหยังเขาก็อัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับผม
ฝากไปติดตามทางเพจเพิ่นพร้อมเด้อครับพี่น้องเพิ่นมีของใหม่ๆ
ครับผม
เข้ามาให้ชม
ครับผม
นะครับ พี่น้องก็ได้รับชมนำกัน หรือชมทางช่องลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานเฮา
ครับผม
นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์จักหน่อยครับพี่น้องนะครับ งัวอยู่อำเภอนามน จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ครับผม พี่น้องนะครับ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเด้อครับพี่น้อง ไกลๆ ต่างภาคกะส่งคือเก่า มาพูดมาคุยรายละเอียดเพิ่นครับพี่น้องนะครับ ใครที่สนใจสำหรับ EP นี้ขอบคุณ FC ทุกท่าน อย่าลืมเบิ่งแล้วชอบสนใจ เบอร์โทรรายละเอียดขึ้นให้ครับพี่น้อง ต่างประเทศก็แอดเฟซบุ๊กขึ้นมาได้ก็ได้ครับพี่น้องนะครับผม อ้าว EP นี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับ ฝากไว้นะครับ อีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์ม ของดีมีคุณภาพถูกใจพี่น้อง แม่ลูกเทพๆ นะครับ แม่สาวสวยๆ นะครับผม จากลาไปส่ำนี้ครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ